เรียนท่านสิริวัฒน์นาคเจริญ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิมายประธานในพิธี ท่านผู้อำนวยการ และข้าราชการศาลยุติธรรมทุกท่าน ลำดับนี้เป็นพิธีถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล ประธานในพิธี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรียนเชิญค่ะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายสิริวัฒน์นาคเจริญ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิมาย ในนามของข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม มีความโสมนัสเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในอภิลักขิตสมัยวันฉัตรมงคล ที่เวียนมาบรรจบครบรอบในวันนี้ นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ ปวงข้าพุทธเจ้าต่างประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์ของประเทศ และความผาสุกของปวงประชาราษฎร สมดังพระปฐมบรมราชโองการ ที่ได้พระราชทานอารักขา แก่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ด้วยพระราชปณิธานที่มั่นคงแน่วแน่ ที่จะสร้างความสมัครสมานสามัคคี ให้เกิดขึ้นในหมู่ราษฎร เพื่อให้ความสามัคคีนั้น เป็นกำลังในการส่งเสริมและพัฒนาประเทศชาติ น้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา ทรงห่วงใยในความทุกข์ร้อนของปวงประชา และพระราชทานความช่วยเหลือ เพื่ออาทรเสมอมา อีกทั้งพระบรมราโชวาท ที่พระราชทานเป็นแนวทางแก่พระสงฆ์นิกร ได้นำมาซึ่งกำลังใจ และก่อให้เกิดสติปัญญา ที่จะก้าวผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆ พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ จะตราตรึงอยู่ในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดไป ในโอกาสมหามงคลนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญพลานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาล ไปทั่วทิศาทุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า ของเหล่าพระสงฆ์นิกร ตราบกาลนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ลำดับแรกนะคะ เรียนเชิญนายหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านสุนิสาตันติพุทธ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดพิมาย ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านทิสาเมธารัตนารักษ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดพิมาย ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไป เรียนเชิญท่านธนณัฐรอดภาษา ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดพิมาย ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านพิมพ์สิริ อึมขจรกุล ผู้พิพากษาศาลจังหวัดพิมาย ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านณพิชยาวีระวงศ์ผู้พิพากษาศาลจังหวัดพิมาย ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านพงศกรเคยสนิท ผู้พิพากษาศาลจังหวัดพิมาย ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เรียนเชิญค่ะ ลำดับสุดท้าย เรียนเชิญนางแสงทวนรัตถิวาจา ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลจังหวัดพิมาย ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เรียนเชิญค่ะ ค่ะ เมื่อลงนามถวายพระพรเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ